กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ วิสัยทัศน์ มีการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาระดับสูงต่อไป เป้าหมาย พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เพื่อแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง กระบวนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตามรูปแบบ พี ดี ซี เอ P วางแผนการทำงานของกลุ่มสาระโดยใช้นโยบายของสถานศึกษา D บริหารงานตามโครงสร้างและดำเนินตามแผนงานที่วางไว้ C มีการวัดผลประเมินผล A จัดทำรายงานสรุปผล สรุปงานกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์แบ่งออกเป็นสามมาตรฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์รายวิชาพื้นฐาน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าผ่านค่าเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกหก ดังตารางที่แสดง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์รายวิชาพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง พบว่าผ่านค่าเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดศูนย์เก้า ดังตารางที่แสดง ทั้งสองภาคเรียนคิดเป็นร้อยละเฉลี่ย แปดสิบห้าจุดสามแปด แผนภูมิแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีการวางจุมวางแผน และจัดทำแผนผังกระบวนการจัดการเรียนรู้ อย่างเป็นระบบเพื่อสนองนโยบายของทางโรงเรียนที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน โดยทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้รับนโยบายจากฝ่ายบริหาร จากนั้นนำนโยบายมาสู่การประชุมกลุ่มสาระ โดยมีการแบ่งหน้าที่ตามโครงสร้างการบริหารงาน จากนั้นประชุมกลุ่มย่อยเพื่อเข้าสู่กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี อีกด้านของการบริหารกลุ่มสาระ ก็คือการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกและเหตุการณ์ เช่น การอบรมหลักสูตร การใช้งาน Google Classroom การอบรมเทคนิคการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด เป็นต้น
มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระบวนการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง รวมไปถึงการประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยผ่านทางโครงการต่างๆของกลุ่มสาระอันประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมสูตรคูณรวมใจ กิจกรรมคลินิกคณิตศาสตร์ และกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน สอง โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และเสริมสร้างบรรยากาศกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ห้องศูนย์การเรียนรู้ เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีสื่อการสอนที่หลากหลายและทันสมัย เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างมีประสิทธิภาพ สาม โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ประกอบไปด้วย สาม กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนภายในโรงเรียน ได้มีส่วนร่วมและมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมแข่งขันทักษะภายนอก เป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ที่มีความสนใจและมีความถนัดทางคณิตศาสตร์ ได้เข้าร่วมการแข่งขันกับหน่วยงานภายนอก กิจกรรม STEM Education เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปสู่การคิดแก้ปัญหาและสร้างนวัตกรรมใหม่ โดยเน้นบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์เข้าด้วยกัน นอกจากนั้นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ยังมีการพัฒนาประสิทธิภาพการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กิจกรรมนิเทศภายใน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จัดการเรียนรู้ เพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือครูในการพัฒนาการสอน พัฒนาการใช้สื่อ และประเมินผลการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนต้องถูกปรับให้เข้ากับสถานการณ์ ครูต้องสามารถเข้าถึงนักเรียนได้อย่างทั่วถึง ดังนั้น ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จึงได้สร้างสื่อในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ส่งผลให้การประเมินการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนชอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในวิชาคณิตศาสตร์สูงสุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด จากผลการประเมินดังกล่าว กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จึงได้ยกระดับการสร้างสื่อการสอนออนไลน์ ให้เป็นผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ของกลุ่มสาระในปีการศึกษานี้
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อหาเรื่องของการสรุปเรื่องของสมการของวงรีทั้งวงรีตั้งแล้วก็วงรีนอน
ลักษณะของสมการของเขานะคะ สมการของวงรีนอนจะอยู่ในรูปของ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย a ยกกำลังสอง บวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย b และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ ของวงรีทั้งวงรีนอนแล้วก็วงรีตั้ง ขอให้นักเรียนศึกษาให้ดี แล้วก็เขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนครูกิ๊กคณิตออนไลน์เองนะคะนี่นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเกี่ยวกับการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้พร้อมแล้วนะคะเราก็ไปดูกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์เนี่ยต้องการให้เราแบ่งมุม เอส บี พี ออกเป็นสองส่วนที่เท่ากัน เราลองมาดูวิธีการสร้างกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เด็กๆนำวงเวียนขึ้นมากันแล้วใช่ไหมคะ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร จากนั้น เขียนส่วนโค้ง ตัดรังสี บี พี และรังสี บี เอส จุด ก็จะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง บี เอฟ แบ่งมุม เอส บี พี ออกเป็นสองส่วน มุมที่เราได้ก็คือมุม เอส บี เอฟ และก็มุม เอฟ บี พี นั่นเอง สองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากันค่ะ
คณิตศาสตร์โดยครูวินัยในวันนี้นะครับ ครูได้ที่สี่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับทำรากในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับและ b เป็นจำนวนจริงนะนักเรียนมาดูข้อครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่านะครับรากที่สองของสองคูณนะครับกับรากที่สองของสามแล้วก็คูณกับรากที่สองของหกนักเรียนครับทำง่ายๆครับเพียงแค่นะครับเรานะครับเห็นเลยว่ามันคือรากเดียวกันถูกไหมเป็นรากที่สองทั้งหมดเราจะนำเลขในรากนะครับมาคูณกันทั้งหมดเลยก็คือสองนะครับคูณสามคูณหกนะครับเราอย่าเพิ่งคูณทีเดียวให้มันเสร็จนะครับเราต้องดูก่อนอ่ะมาดูกันสองคูณสามได้อะไรครับสองคูณสามได้หก หกคูณกับอะไรครับหกคูณกับหกเพราะครูจับสองตัวนี้คูณกันก่อนถูกไหมนะครับจับสองตัวนี้คูณกันก่อนมันเลยได้หก หกคูณหกมีค่าเท่ากับสามสิบหกแต่เราไม่ต้องการให้มันเป็นสามสิบหกเพราะเราสามารถถอดรูปมันได้ถูกไหมครับว่ามันคือหกนั่นเองนะ